พระ Ganesh พระ Ganesh เป็นหัวหน้าเทวดารับใช้ในคณะของพระศิวะ ก็คือเป็นหัวหน้ามหาดเล็กของพระศิวะนะ เป็นโอรสของพระศิวะและนางบารพตี บางแห่งก็ว่าเกิดจากเหงื่อไคลของนางบารพตีองค์เดียว พระ Ganesh เนี่ยมีสี่กรนะ ทรงเทพสัตราที่ได้ประทานจากพระศิวะ ทุกกรเลย บางแห่งปรากฏชัดว่ากรหนึ่งถือสัง กรหนึ่งถือจักร กรหนึ่งถือคทา อีกกรหนึ่งถือดอกบัว พระ Ganesh มีผิวเหลือง รูปพรรณอ้วนเตี้ย ท้องพลุ้ย เศียรเหมือนช้าง แต่มีงาข้างเดียว กล่าวกันว่างาข้างหนึ่งได้หลุดถอนไปเสียเมื่อคราวผจญกับปรศุราม ประทับบนดอกบัวมีหนูเป็นพาหนะและข้ารับใช้ ส่วนเหตุที่พระ Ganesh มีเศียรเป็นหัวช้างนั้นมีนิยายเล่ากันเยอะ ณ ที่นี้ไม่ขอกล่าว